เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ ดิฉันนางสาว PAPICHAYA RUNGRUENGSAMRANKUL รหัส หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สาม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสมุนไพรกับการวิจัยทางคลินิก งานวิจัยที่ดิฉันได้คืองานวิจัยข้อที่ หก รายละเอียดดังแสดงค่ะ งานวิจัยที่ดิฉันได้เป็นงานวิจัยประเภท Non-randomized control trial แบบ Non-blind clinical trial งานวิจัยอยู่ในเฟส สอง เนื่องจากมีผู้เข้าร่วมการทดลองเพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ คน และงานวิจัยนี้ทำเพื่อดูประสิทธิภาพของ fenugreek หรือลูกซัดในผู้ป่วยเบาหวานที่มี hyperlipidemia ค่ะ การประเมิน PICO P คือผู้ป่วยใหม่ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน Type สอง ที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อน I ได้รับ ยี่สิบห้า กรัมของ Fenugreek Seed Powder Solution Oral วันละ สอง ครั้งเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน C ได้รับเมทฟอร์มินเป็น Control Group O เพิ่ม Lipid Metabolism ในผู้ป่วยเบาหวาน Type สอง ซึ่งไม่มี Adverse Effect ค่ะ ต่อไปการประเมิน JADAS Score หนึ่ง. ในงานวิจัยไม่ได้ระบุว่ามีการสุ่มผู้เข้าร่วมการทดลองจึงได้ศูนย์ สอง. Suitable Random จึงได้ศูนย์ด้วยค่ะ สาม. ในงานวิจัยไม่ได้บอกว่ามีการ blind หรือไม่ และไม่ได้ระบุว่าเป็น double blind จึงได้ศูนย์ สี่. Suitable blind จึงได้ศูนย์ ห้า. ไม่มีคนออกจากงานวิจัยจึงได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นคะแนนรวมคือศูนย์ค่ะ แนวทางการนำงานวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หนึ่ง. นำข้อมูลงานวิจัยไปพัฒนาผลิตภัณฑ์จากลูกซัดเพื่อใช้ในผู้ป่วยเบาหวาน สอง. นำข้อมูลจากงานวิจัยที่ระบุว่าสามารถลด lipid profile ได้ ไปทดลองใช้ในผู้ป่วยที่ต้องการลดระดับ lipid profile นอกจากกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน การพัฒนางานวิจัยชิ้นนี้ให้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ควรมีการ random ผู้ป่วยโดยใช้คอมพิวเตอร์ และควรมีการ double blind สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ